สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง คิวท์เพท Family ค่ะ เด็กๆบ้านสวนจะมีปัญหาเรื่องหินปูนเกาะฟันนะคะ เยอะมากเลยแหละ ก่อนพาน้องๆไปขูดหินปูนกับสัตวแพทย์นะคะ ขอลองอะไรสักอย่างค่ะ กระดูกไม้กลัดขัดฟันค่ะ ซื้อมาทั้งหมด 4 อันนะคะ จ่ายไปเกือบๆประมาณ 400 บาทค่ะ ถ้าวิธีนี้ได้ผลนะคะ ประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้เยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวให้เลย
ได้อาหารหมาหลายกระสอบเลยค่ะ
เดี๋ยวแกะให้ก่อนโอ๊ยมาแล้วเฮงแล้วมาแล้ว ใจ
ไปค่ะ ให้น้องๆลองกันว่าจะได้ผลไหม
มาเดี๋ยวแม่ให้ไม่ให้เดี๋ยวไม่ทะเลาะกันนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้ทุกตัวซื้อมาให้ตัวอ้าวตังไม่ทำน้องนะ ตังขา เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่ให้ไม่ทำกันเด้อไม่ทะเลาะกันเด้อ ไม่ทำกันนะไม่ทะเลาะกันนะมาเดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อนเดี๋ยวแกะก่อน ทีละตัวค่ะทีละตัวค่ะ แล้วก็สั่งมาผิดไซส์ด้วยแต่ก็โอเคลูก สั่งมาผิดไซส์ด้วยเล็กทีเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อนทีละตัวทีละตัวตัดก่อนตัดก่อน ตัดก่อนแป๊บนึง ตัดก่อนอ้าวแกะยังไงเนี่ย ตัดแป๊บนึงแป๊บนึง แกะให้ก่อน โอเค ตัดไปแล้วหนึ่งทุกคน ตัดไปแล้วหนึ่งแป๊บนึงนะแป๊บนึง ชิ้นที่สองแป๊บนึง มาแจกทีละตัวมา เอาให้ใครก่อน เอาให้พี่เงินก่อนให้พี่เงินก่อนวู้ให้ใครก่อนให้ตังก่อนอ่ะพี่เงินเอาไป พี่เงินเอาไปแล้วเอาตังเอาไป เอาไปเอาเฮงเอาไป เอาของใครของมัน <laughs> เล่นเป็นไหมของใครของมัน ของใครของมันของใครของมัน ของใครของมันค่ะไม่มีการแย่งกันค่ะ เอาดูพี่เงิน ดูพี่เงินมา อุ้ยอุ้ยดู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  เอาไหนแทะยังไงเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยพระเอกเป็นไหมเนี่ยเป็นอยู่ <laughs> หรือว่าไม่ชอบเหมือนไม้นี่ลูก เก่งทุกตัวเอาดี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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว สมัยเด็กๆชอบไปฝังนะคะตัวนี้โอ้ย <laughs> ตัวนี้สมัยเด็กๆชอบฝังค่ะฝังกระดูก ฝังขนม <laughs> ดูเล่นดูเล่น แทะเป็นไหมเนี่ยเงินมา เป็นอยู่อะแทะก่อนแทะก่อนแทะก่อน แทะก่อนแทะก่อน อันนี้เขาเรียกว่าขัดฟันลูกเห็นไหมนั่น เมามันเลยค่ะ ของใครของมัน แทะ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 เป็นไหมมันเล็กไปแบบแทะสิแทะสิ อุ้ย อะไร ตกใจหมดเลย มีห่วงด้วย ไอ้เงิน มันมีการห่วงด้วยลูก ไหนแม่ดูสิยังห่วงแม่อยู่ไหม ฮะ ทรงจะเอาไปฝังอีกไหมเนี่ย เพื่อนชอบฝังเพื่อนเนี่ย ไหนแม่ดูสิมาแม่ขอดูหน่อย ไหนแม่ดู ให้ดูเฮง เฮงเก่งจังเลยวะ โคตรเก่งอ่ะ เฮงโคตรเก่งอ่ะเฮงโคตรเก่งอ่ะ เฮงเก่งมากเลยว่ะ โอ้แล้วก็สะท้อนแสงมองไม่เห็นเฮงเฮงเก่งอ่ะเอาไปแทะในร่มสิลูกไป เฮงเก่งอ่ะเฮงเก่งอ่ะ ดูตังดูตังดูตัง ตังก็เก่งอ่ะว้ายนี่ตังนี่แหละตังนี่แหละที่แม่อยากจะให้แทะเพราะฟันตังน่ะ มันเป็นหินปูน หนุนหมีก็แทะของหมีไปหนุน ให้ทุกตัวนะทุกคนตัวนั้นให้ตั้งแต่เมื่อวานละ มันเล็กไปอะลูกก็ดีอยู่นะ ดีกว่าแทะไม้อะ โอเค เอา ไม่แทะต่อแล้วอะไรไปแทะ พี่เงินเอาแล้ว ไม่ดูฟัน คน ดูฟันเงิน ดูหินปูนอันนี้คือหินเอ้ยเงยหน้าให้แม่ดูก่อน นิ่ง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  นิ่ง นิ่งอ้าปากอ้าปากอ้าปาก อ้าปาก อ้าปากนี่นี่ดูหินปูนนี่ดูหินปูน ดู ต้องได้แทะแทะแล้วก็กระเทาะออกตอนนี้ตังนะออกหมดแล้วนะเหลือแต่เงินนะที่ยังไม่ออกไหนดูนี่ฝั่งนี้ก็เยอะ ดูสิให้แทะไปเรื่อยๆ ดูทุกคนเป็นหินปูนนี่หินปูน เอาแทะ เร็วแทะ แทะ แทะแทะแทะ แต่ก่อนหนูตังหินปูนเต็มปากตอนนี้หินปูนไม่มีแล้ว โอเคมากเลยลูกหินปูนไม่มีแล้วค่ะ แต่ก่อนหินปูนเต็มปากเด้อ เดี๋ยวนี้หินปูนไม่มีแล้วเขาจะทำอะไรตัวนั้นน่ะนักฝังสมบัติเขาจะทำอะไร แทะอยู่นะไม่ใช่ฝังนะเก่งจังเลยค่ะตั้งค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who
ของใครของมัน เอ้า ของใครของมันยกขึ้นมา
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, speaking fast.
เอ้า ยกขึ้นมา
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
เมามันมาก
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me,
หินปูนไม่ต้องพูดถึงไม่มีหรอกค่ะ
You can say them back, I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm
โอ้ ไหนดู หินปูนเริ่มไม่มีแล้วไหนดูอีกดูอีกดูอีกไหนดูข้างนี้ดิดูข้างนี้ดิแม่ดูก่อน โอ้ยบังดูก่อนดูก่อนดูก่อน ดูนี่ โอ้ย
คือจะเอาให้น้องๆแทะทุกวันเลยนะคะ
ดูหินปูน
แทะแบบเพลินๆนะคะ
หินปูนหายหมด นั่นไงทุกคน หินปูน
แทะอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ปรากฏว่า หินปูนหายไปจริงๆค่ะ หินปูนจะเริ่มลดลงลดลง จนในที่สุดไม่มีอะค่ะ
แต่ก่อน ตังนี่จะเป็นหมาที่แบบหินปูนเยอะมากทุกคนตอนนี้ นี่หินปูนออกหมดแล้ว
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna Play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สรุปนะคะวิธีนี้ใช้ได้ผลค่ะ ผ่านไป1อาทิตย์หินปูนหายไปจริงๆด้วยนะคะ
No, I don't take shit. I got no
ไม่ต้องพาน้องๆไปพบสัตวแพทย์แล้วนะคะ
Wanna hate this, I'll always show up.
วิธีนี้ใช้ได้ผลจริงๆค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ ต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ บ้านไหนหินปูนเยอะๆ ลองสั่งมาให้น้องๆลองเลยค่ะ ได้ผลเหมือนบ้านเราไหม มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay.